Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to บ้านน้ำหอม School, แม่ระมาด District ตาก โรงเรียนบ้านน้ำหอม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง ตั้งอยู่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสาม คน ผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายอนุศักดิ์เครืออยู่ มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบสาม คน นักเรียนของเราทั้งหมดเป็นนักเรียนชนเผ่าปกากญอ เนื่องจากนักเรียนอาศัยอยู่ห่างไกลจากโรงเรียนมาก และการเดินทางค่อนข้างยากลำบาก จึงมีโครงการนักเรียนพักนอน เพื่อให้เด็กบ้านห่างไกลได้มีที่พักและอาหารขณะเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง โรงเรียนบ้านน้ำหอม ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการกองทุนการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำให้โรงเรียนได้รับการพัฒนาในหลายๆด้าน เช่น ด้านการสร้างความพร้อมให้กับโรงเรียน มีการจัดบรรยากาศด้านกายภาพให้สวยงาม เป็นระบบ ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น สร้างอาคารเรียน ซ่อมแซมอาคารเรียน สร้างห้องน้ำ สร้างถนนบริเวณโรงเรียน สร้างบ้านพักครู พัฒนาระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์และน้ำประปาภูเขา ให้เพียงพอต่อการอุปโภคและบริโภค และมีครูครบทุกชั้นเรียน ด้านการปลูกฝังความดีให้กับบุคลากรและนักเรียนโดยมูลนิธิยุวพัฒน์ได้ให้การสนับสนุนในการอบรมพัฒนาบุคลากรในโรงเรียน เพื่อให้ได้แนวทางในการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง โดยคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียนมีสี่ประการ คือ มีวินัย มีจิตอาสา มีความรับผิดชอบ และมีความซื่อสัตย์ โรงเรียนบ้านน้ำหอม ปลูกฝังคุณธรรมเป้าหมายทั้งสี่ประการ ผ่านกิจกรรมโครงงานคุณธรรม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนมีโครงงานคุณธรรมของนักเรียนเกิดขึ้นมากมาย และยังมีโครงงานคุณธรรมของครูและผู้บริหาร คือ โครงงานสายใยรักผูกพัน สานสัมพันธ์ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน เนื่องจากการติดต่อสื่อสารระหว่างครูและผู้ปกครองเป็นไปได้ยาก การไปเยี่ยมบ้านแต่ละครั้ง ครูไม่สามารถไปเพียงคนเดียวได้ จึงเดินทางไปทั้งโรงเรียน เป็นคาราวานรถยนต์ และรถจักรยานยนต์ เมื่อไปถึงหมู่บ้าน ครูก็จะแยกย้ายไปเยี่ยมบ้านของนักเรียน และพักตามบ้านต่างๆของนักเรียน ซึ่งได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี จากผู้ปกครองและนักเรียน ทำให้เกิดความผูกพันอันดีระหว่างบ้านและโรงเรียน ผลการดำเนินงานโครงงานคุณธรรมมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้บุคลากรทางการศึกษา มีความตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนเอง มีความรับผิดชอบ และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ดูได้จากรางวัลครูดีขั้นพื้นฐาน รางวัลครูดีสี่แม่ระมาด และรางวัลโค้ชนักกีฬาระดับประเทศ นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีทักษะการใช้ชีวิตโดยใช้หลักคุณธรรมเป็นฐาน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น มีคะแนนโอเน็ตสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สอง รายวิชา คือ รายวิชาภาษาไทย และในรายวิชาวิทยาศาสตร์ มีคะแนนโอเน็ตสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน หนึ่ง รายวิชา คือ ภาษาอังกฤษ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต สอง เข้าประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต สอง เข้าแข่งขันละครสั้นภาษาอังกฤษ สกิท ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน และในปีนี้ นักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำหอม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน เจ็ด รายการได้แก่ การแข่งขันการทำหนังสือเล่มเล็ก การแข่งขันประดิษฐ์กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุงหญิง การแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ และการแข่งขันละครสั้นภาษาอังกฤษ สกิท ผลงานทางด้านกีฬา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เด็กหญิงกาญชนกวิลาศไผ่เงิน เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าแข่งขันครอสคันทรี ชิงแชมป์แห่งเอเชีย ณ ประเทศจีนและประเทศฝรั่งเศส ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักกรีฑาโรงเรียนบ้านน้ำหอม ได้ผ่านการคัดเลือกให้เป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทย คือเด็กหญิงสมฤทัยเดชาเวรุมาศ และเด็กหญิงทิตินันคงศรีคีรี ซึ่งจะเข้าร่วมการแข่งขัน ซียูธ ชิงแชมป์อาเซียน ที่สาธารณรัฐอินโดนีเซียในเร็วๆนี้ ด้านการส่งเสริมทักษะชีวิตและอาชีพ โรงเรียนบ้านน้ำหอม ได้มีการจัดการเรียนการสอนโครงงานอาชีพขึ้น เช่น โครงงานเรื่องกล้วยกล้วย โครงงานสืบสานภูมิปัญญาทอผ้ากะเหรี่ยง โครงงานสานดอกหญ้า โครงงานการทำอิฐบล็อกประสาน โครงงานเกษตรกรน้อย ปัญหาและความต้องการในการพัฒนาโรงเรียนบ้านน้ำหอม เส้นทางสัญจรมีความยากลำบาก ในฤดูหนาวและร้อนจะเต็มไปด้วยฝุ่นอันหนาแน่น ฤดูฝน เส้นทางจะเต็มไปด้วยดินโคลนและดินสไลด์ ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้สัญจรไปมา รถยนต์ใช้ในการรับส่งนักเรียน เนื่องจากโรงเรียนไม่มีรถโดยสารและรถประจำทางผ่าน ในการเดินทางไปเข้าร่วมกิจกรรมแต่ละครั้ง ต้องใช้รถยนต์ส่วนตัวของคณะครูในการขนส่งนักเรียน หากไม่เพียงพอก็จำเป็นต้องจัดจ้างรถของชาวบ้าน ในบางครั้งการจัดหารถก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากชาวบ้านส่วนใหญ่ต้องนำรถยนต์ไปใช้ในการประกอบอาชีพ